เมื่อน้ำแยกสายเมื่อไผ่แยก
ข้านี้จะ ฉลอง ฉลอง จริงวะ
เออสาย
อะไรวะไอเทียม
คือ เออสาย ฉันขอแรงให้ช่วยทำอะไรให้หน่อยเถอะวะ
เทียม จะให้ฉันสองคนทำอะไร
คือ ฉันขอแรงให้ช่วยทุบตีฉันหน่อยเถอะวะ
ไหน เอ็งว่าไงวะไอเทียม
สายเออ เอาหน่อยเถอะนะช่วยทำให้หน้าตาฉันเขียวช้ำหน่อยเถอะแต่เอาแต่พอแรงนะเว้ยอย่าให้หนักนะ
มันเมาเข้าแล้วไอ้สาย
เอาหน่อยเถอะวะ ช่วยกันคนละหมัดสองหมัด ช่วยทำให้ฉันเจ็บตัวหน่อยเถอะวะ
อะไรวะ
อะไรวะ
โอ๊ย ไอ้สาย ไอ้เทียมมันขอให้ช่วยอ่ะ สนุกกับมันดูทีหรือเอาสิวะพวก เอ้ย เฮ้ยมานี่ พอพอแล้วพอแล้วเออสาย
พอพอได้แล้ว
ไอ้เทียม กำลังสนุกมืออยู่เชียว
เท่านี้ก็เห็นจะพอแล้วเว้ย ไป ดื่มต่อบ้านเอิบกัน
ไอ้เอิบ ไอ้เทียมไปไหนวะ
นั่นสิสาย หมู่นี้พวกเรามีอะไรแปลกๆว่ะ
เออวะไป ไป
หลวงตา ที่จัดให้คุณโถมอยู่ข้างห้องหลวงตา ก็จะขอแรงหลวงตาช่วยดูพระโถมอีกแรงเถิด พระใหม่ ฝากด้วยนะหลวงตา คุณถม ถ้าสงสัยอะไรก็ สอบถามหลวงตาท่านได้นะ เผื่อว่าไม่สะดวกที่จะพูดบอกกับฉันนะ
เออนี่ท่าน คนมาบวชนะ ไม่ยากหรอก แต่บวชแล้วอยู่ให้เป็นพระนะยาก ยิ่งมาอยู่น้อยวันด้วยแล้ว ก็อย่าให้เสียเปล่านะท่านนะ
ก็บอกว่าให้เอาแต่พอแรง
ใครไปกะเกณฑ์กันได้หรอวะก็เหวี่ยงไปเรื่อย เทียม ถามจริงเถอะ
ไม่มีอะไรหรอกสาย ฉันก็อยากได้แบบนี้แหละ
มันเรื่องอะไรกันวะ
โอ้โหไอ้เทียม เออ เป็นยังไงกันวะ มันเมาหรือมันยังไงกันวะเมื่อคืนไอ้เทียม
ไม่ได้เมาหรอกเออสาย
แล้วเองเป็นอะไรของเองวะไอ้เทียม
ไม่มีอะไรหรอกไว้เกอเอาไว้ เดี๋ยวข้าค่อยเล่าให้ฟัง
สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่ามันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus
เขาไม่ยอม ไม่ยอมจัดการตามประเพณี
ตกลงวันอาทิตย์นี้นะ ข้าจะให้ไอ้แกนพาไอ้เทียมมันมาหา มาพูดเรื่องนางทิพย์
เมื่อน้ำแยกสายเมื่อไผ่แยกกอ ผู้คนยังคงเฝ้ารอความหวัง